สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ยี่สิบหก สิงหาคม สองห้าหกแปด สิบเจ็ดนาฬิกานะครับนำข่าวมาแจ้งเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองห้าหกแปด มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ คณะรัฐมนตรีอนุมัติงบกลาง สองพันเก้าร้อย ล้านบาท เกี่ยวกับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รายละเอียดเป็นอย่างไร ชมและฟังรายละเอียดนะครับ วันนี้ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติงบกลาง ของปีงบประมาณ สองห้าหกแปด สองพันเก้าร้อย ล้านบาท ให้กองทุนประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม กองทุนประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมนี้เป็นหน่วย รับงบประมาณจากรัฐบาลนะครับ เพื่อนำงบประมาณที่ได้รับนั้น ไป ช่วยเหลือผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ซึ่งผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ลงทะเบียนรอบใหม่ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองห้าหกห้า ประมาณ สิบสามจุดสี่ ล้านคนก็ได้รับงบประมาณนี้ทุกปีงบประมาณ ซึ่งในแต่ละเดือนผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จะใช้สิทธิ์ วงเงินซื้อสินค้า สามร้อย ค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือน ค่าเดินทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ ต่อเดือน ค่าไฟฟ้า สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือน ค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือน อันนี้เป็นวงเงินที่ใช้กันนะครับ ส่วนอีกวงเงินเป็นวงเงินเพิ่ม เบี้ยเบี้ยพิการ สองร้อย บาท ทำให้ผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนี้ ได้รับเบี้ยพิการเป็นพัน เพราะรับปกติ แปดร้อย รับจากโครงการสวัสดิการแห่งรัฐอีก สองร้อย นะครับ ซึ่งนี่แหละในแต่ละเดือนงบประมาณกองทุนประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมนี่ ก็จะใช้ราวๆ สี่พันเจ็ดร้อย กว่าล้านนะ ในแต่ละเดือนนะครับ ทีนี้มาดูงบประมาณของปีงบประมาณ สองห้าหกแปด ที่ได้รับจัดสรรนะครับ งบประมาณคงเหลือมาจากปีที่แล้วนะครับ กองทุนประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจฐานรากสังคมนี่งบประมาณคงเหลือ จากปีงบประมาณ สองห้าหกเจ็ด มีงบประมาณคงเหลือมา หกพันสามสิบสี่จุดสองสาม ล้านบาท ปีงบประมาณ สองห้าหกแปด ได้รับจัดสรรสำหรับใช้จ่ายในปีงบประมาณ สองห้าหกแปด นะครับ ก็คือใช้จ่ายตั้งแต่ตุลาหกเจ็ด จนถึงกันยายน สองห้าหกแปด นี่ได้รับการจัดสรรงบประมาณ ห้าหมื่นสี่ร้อย ล้านบาท แล้วก็ปีงบประมาณ สองห้าหกแปด ใช้ไปแล้วจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม หกแปด นี่ ใช้งบประมาณด้าน โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปแล้ว สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบสามจุดสามสาม ล้านบาท ยอดเงินคงเหลือณ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด คงเหลือ หกพันห้าร้อยห้าสิบหกจุดสามหก ล้านบาท แต่ ยังจะใช้สำหรับ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของปีงบประมาณ สองห้าหกแปด อยู่อีก สอง เดือนก็คือเดือนสิงหากับเดือนกันยา สอง เดือนนะครับ สิงหาหกแปด กับกันยายน หกแปด ซึ่งจะใช้เฉลี่ยเดือนละประมาณ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาท ซึ่งสิงหากับกันยารวมกัน สอง เดือน เดือนละ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาท ก็จะใช้งบประมาณทั้งสิ้น เก้าพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาท แต่งบประมาณคงเหลือณปัจจุบันณสิ้นเดือนกรกฎาคม หกแปด งบประมาณคงเหลือ หกพันห้า ร้อยห้าสิบหกจุดสามหก ล้านบาททำให้งบประมาณยังไม่พอพอจ่าย ต้องของงบประมาณเพิ่มเติม สองพันเก้าร้อย ล้านบาท ซึ่งวันนี้คณะรัฐมนตรีก็อนุมัติงบกลางเพิ่มเติมให้ สองพันเก้าร้อย ล้านบาท ทำให้งบคงเหลือเมื่อเอา สองพันเก้าร้อย ล้านบาทเนี่ยไปบวกกับงบคงเหลือ หกพันห้าร้อยห้าสิบหกจุดสามหก ล้านบาททำให้มีงบคงเหลือ เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบหกจุดสามหก ล้านบาท หากใช้สิงหากับกันยาเดือนละสี่ร้อยยี่สิบล้านเดือนละ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาท สิงหากับกันยาสองเดือนใช้ไป เก้าพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาท ก็จะทำให้สิ้นเดือนกันยายนจะมีงบประมาณคงเหลือ สิบหกจุดสามหก ล้านบาท ก็เป็นอันว่า มติครม.อนุมัติงบประมาณงบกลาง สองพันเก้าร้อย ล้านบาท วันนี้ทำให้งบประมาณที่ใช้สำหรับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐ สามารถใช้ได้ถึงสิ้นเดือนกันยายน สองห้าหกแปด นะครับ ส่วนปีงบประมาณ สองห้าหกเก้า ตั้งแต่ตุลาคม สองห้าหกแปด เป็นต้นไปจนถึงกันยายน สองห้าหกเก้า งบ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กองทุนประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม ก็จะได้รับการจัดสรรงบประมาณจากงบจากงบปกติของงบประมาณปี สองห้าหกเก้า ต่อไปครับ อันนี้ก็คือเรื่องราวของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้ครับ สวัสดีครับ